มาตรา 193/14 อายุความย่อมสะดุดลงในกรณีดังต่อไปนี้ 1 ลูกหนี้รับสภาพหนี้ต่อเจ้าหนี้ตามสิทธิเรียกร้องโดยทำเป็นหนังสือ ชำระหนี้ให้บางส่วน ชำระดอกเบี้ย ให้ประกัน หรือกระทำการใดๆ อันปราศจากข้อสงสัยให้เห็นว่ายอมรับสภาพหนี้ตามสิทธิเรียกร้อง 2 เจ้าหนี้ได้ฟ้องคดีเพื่อตั้งหลักฐานสิทธิเรียกร้องหรือเพื่อให้ชำระหนี้ 3 เจ้าหนี้ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย 4 เจ้าหนี้ได้มอบข้อพิพาทให้อนุญาตตุลาการพิจารณา 5 เจ้าหนี้ได้กระทำการอื่นใดอันมีผลเป็นอย่างเดียวกับการฟ้องคดี